แล้วก็มาดูงานเสาป้ายนะครับ ที่คนงานของเราได้ทำกันไว้ เออ นี่ก็เป็นในส่วนของท่อไฟนะครับ ท่อไฟก็มามีสามอย่าง มีป้ายโฆษณา โฆษณาธุรกิจเสริมกับปตทนะครับ ปตทนี่อยู่ข้างบนตรงนี้ นี่ก็เป็นส่วนของร้านกาแฟกับเซเว่น อันนี้ก็เป็น ในส่วนของป้ายเฟรรี่ดีไซน์นะครับ เนี่ยคือ สูงเหมือนกันนะเนี่ย